สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางในช่องช่างโจ๊ก ลำปางครับในคลิปที่แล้วผมได้นำหินเจียแบบไร้สายของแบรนด์ SKIL นะครับมารีวิวให้ดู ซึ่งหลังจากที่ได้นำไปใช้งานจริงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมเคยใช้เครื่องมือมาหลากหลายแบรนด์นะครับ ผมพอลองมาใช้ของ SKIL ดูนะครับ ผมรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้อยู่ในเกรดระดับท็อปของตลาดเมืองไทยเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าราคากับคุณภาพมันไปด้วยกันได้ไหมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้รับประกันถึง สอง ปีด้วยกันนะครับสำหรับเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ ผมสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ร่วมกับหินเจียนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าผมมีแบตเตอรี่ของหินเจียสองก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งก้อนเป็นสามก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จเร็วอีกสองแท่นด้วยกันนะครับ ผมก็สามารถที่จะแชร์การใช้งานร่วมกันได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อมาจะมีเลื่อยวงเดือนหนึ่งตัวนะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนที่ชาร์จเร็วให้หนึ่งอัน แล้วก็ใบเลื่อยแถมให้อีกหนึ่งใบนะครับผมสำหรับตัว body นะครับแบรนด์ SKIL เขาจะให้สีดำแดงเทาแล้วก็สีขาวนะครับผม
ตรง grip มือตรงนี้นะครับจะเป็นยางแล้วก็มีลายคล้ายๆกับลายของหินเจียนะครับผมเป็นลายที่ช่วยให้เราจับได้กระชับแล้วก็กันลื่นกันสะบัดนะครับ การประกอบชิ้นงานเนี้ยบเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบรนด์เทียบเท่าระดับท็อปเลย ซุ้มใบเลื่อยตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีความแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับ สำหรับกาดบังใบตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกสีใสดำนะครับผม ตรงนี้นะครับ
สำหรับตัวนี้ใบเลื่อยจะอยู่ด้านนอกตัวเรานะครับ ก็คือเวลาเราตัดเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวานะครับ แล้วตัวของมอเตอร์นะครับ จะอยู่ด้านในชิดตัวเรานะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะตัด เก้าสิบ องศาได้ลึกสุดนะครับถึง หกสิบ มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัดเฉียง สี่สิบห้า นะครับผมได้ถึง สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ
สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็น safety เวลาที่เราจะ กดสวิตช์นะครับถ้าเราไม่กด safety ตัวสวิตช์จะกดไม่ลงเครื่องจะไม่ทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะใช้งานนะครับ เราจะต้องกดสวิตช์ตรงนี้ไม่ว่ามือใดมือหนึ่งที่เราใช้งานนะครับ บางคนอาจจะถนัดซ้ายนะครับ ก็มีด้านซ้ายให้กดนะครับ ถนัดขวาก็กดที่ด้านขวานะครับ และในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ไว้สำหรับส่องนำศูนย์นะครับ เวลาเราทำงานในที่มืดนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ มันก็จะประมาณนี้เสียงค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ แล้วก็แรงกระชากมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ใบเลื่อยนะครับ ผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ วิธีการใส่นะครับ มันจะมีแกนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขันด้วยประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับ สำหรับประแจหกเหลี่ยมก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวสำหรับกดตรงนี้นะครับ ไว้ล็อกแกนนะครับ เพื่อไม่ให้มันหมุนตาม เราจะต้องกด หาร่องมันให้เจอนะครับ แล้วเราก็กด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ใบเลื่อยลงไปนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ใบเลื่อย ฟันเลื่อยมันจะ กินไปทางไหนดูด้วยนะครับ ดูลูกศรนะครับ ให้กินไปทางเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ใส่ใบเลื่อยค่อนข้างง่ายนะครับ มันจะมีบางรุ่นนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ใส่ใบเลื่อยมันจะเบียดเบียดกับซุ้มแล้วก็ตัวกาดนิดนึงนะครับ มันก็จะใส่ยาก โอเคครับผมทีนี้เราใส่ใบเลื่อยลงไปแล้ว เราก็ใส่ประกับกลับคืนไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อต วิธีการปรับความลึกนะครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ อยู่ที่ท้ายนะครับ แล้วเราก็ยกคันล็อกขึ้นนะครับ มันสามารถที่จะยกฐานขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้ เขาก็จะมีสเกลความลึกของใบบอกตรงนี้นะครับ ก็ปรับแล้วก็ดูที่สเกลได้เลยนะครับ แล้วด้านหน้านี้นะครับ สามารถที่จะปรับใบเลื่อยให้เอียงองศานะครับ เพื่อที่จะตัดเอียงได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้บิดตัวล็อกนะครับ แล้วก็ทำการ ปรับมุมเอียงได้เลยนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สเกลมีบอกนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ ถึงห้าสิบองศานะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ไกด์รั้วนำทางนะครับ เวลาตัด
ที่เราเห็นโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองการใช้งานจริงกันนะครับ ผมว่ามันจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานเลื่อยวงเดือน หกจุดห้า นิ้วแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ของ SKIL ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการตัดไม้ เอ็ม ดี เอฟ ก่อนตัดง่ายๆนะครับ แล้วก็ยากขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นไม้พาราประสาน สิบหก มิลนะครับ แล้วก็ค่อยไปตัดไม้หน้าสามนะครับ ขนาดความหนาประมาณ ห้า เซนนะครับผมไป ไม่มีปัญหาครับผมฉลุยง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นไม้พาราประสานนะครับ เป็นไม้จริงนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมจะตัดขวางเสี้ยนเลยนะครับ ผมเพื่อให้มันตัดยากขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมเริ่มนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองตัดไม้ขนาดความหนา ห้า เซนดูนะครับผม ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ขาดได้ง่ายๆนะครับผมไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราทำการปรับองศานะครับให้เป็นการตัดเฉียงดูบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยตัด สี่สิบห้า ได้ลึกสุดคือขนาดความหนาของไม้เนี่ยได้ประมาณ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับผมดูนะครับ ออกมาเฉียงประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาที่เรานำไปเข้าฉากก็ แบบนี้นะครับนี่นะครับมุมฉากตัด สี่สิบห้า ทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วก็มาเข้าฉาก เก้าสิบ องศานะครับพอดีเป๊ะนะครับผม ก็เท่ากับว่าเลื่อยตัวนี้นะครับ สเกลที่เขาให้มานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
สำหรับการทดลองเลื่อยวงเดือนไร้สายตัวนี้นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วของ SKIL นะครับผมสามารถที่จะตัดไม้ที่มีขนาดความหนาได้ถึง หกสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับและยังสามารถตัดไม้เฉียง สี่สิบห้า องศาได้ถึง สี่สิบสาม มิลลิเมตรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับทำงานสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องหาปลั๊กหาไฟต่อหน้างานนะครับผมไปถึงก็ปื๊ดได้เลยนะครับผมงานจบเร็วแน่นอนนะครับและตัวนี้สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ร่วมกับตัวหินเจียแล้วก็เครื่องมืออื่นๆของ SKIL นะครับผมได้อีกมากมายเป็นหลายสิบรายการเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าซื้อก็ให้ซื้อหลายๆตัวเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะแชร์แบตเตอรี่ใช้ด้วยกันได้นะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ต้องการเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เพจ SKIL Thailand นะครับผมเขาก็จะเน้นไปทางเครื่องมือที่เป็นแบตเตอรี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆแจ้งตลอดนะครับในเพจหรือว่าใครที่อยากจะดูรีวิวของผมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับก็ได้นะครับแล้วผมจะหาเครื่องมือตัวอื่นๆของ SKIL นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับผมช่างโจ๊กลำปางครับ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างโจ๊กลำปางแล้วก็เพจช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับ